แล้วหลังนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณโจ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ฮะ แสนกว่ากันนั่นเองครับ พอดีจะมีบ้านน็อคดาวน์สวยนะครับ จะเป็นสไตล์มินิมอลมาส่งที่นี่นะครับ มาแบบเซอร์ไพรส์เพราะว่าเรามีสวัสดีครับ <laughs> คุณเจ้าโอก็เป็นเจ้าของที่ก่อสร้างบ้านน็อคดาวน์แล้วก็รับส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ ก็ในพื้นที่ที่สามารถส่งได้
ทีแรกหลังแรกเป็นหลังนี้นะคะ
อืม
เราทำออกมาเองค่ะ
อ๋อหลังนี้
แล้วก็คุณลูกค้าสนใจก็คุณลูกค้าก็สั่งหลังนี้มา
อืม
แล้วก็เอาตามแบบนี้เลยค่ะ
สั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่ม
โอ้โหนี่ถ้า
เหมือนเหมือนกันหมด
ถ้าสั่งแล้วสั่งเพิ่มเติมนี่คือแสดงว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราก็ส่งมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคุณเจ้าโอแล้วก็
ใช่ค่ะ
พักเหนื่อยไปสักครู่หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะให้ชมบ้านว่ามันจะมีบ้านที่แบบว่าอยู่แล้ว แล้วก็บ้านที่เพิ่งเอามาติดตั้งใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะดูกันสองอย่างเลย ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องเขายังไม่มีกุญแจเปิดประตูบ้านที่แบบว่ามาส่งข้างก่อนที่เป็นห้องเรียบร้อยแล้วงั้นเราดูห้องที่มันเพิ่งมาลงก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อาจจะยังมาดูไม่เรียบร้อยนะครับอ่ะตามไปดูกันเลยครับ คุณเจ้าโอจะพาดูหลังนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังนี้คือเพิ่งมาส่งนะครับ ก็อ่า ต้องเก็บงานอะไรเพิ่มเติมไหมคุณโจโอหลังเนี้ย
ก็ทำความสะอาดแล้วก็ติดผ้าม่านค่ะ
อ๋อ
ติดผ้าม่าน
โอ้โหนี่นี่สวยเลย คือยังไงก็พูด สามสี่ รอบคือประตูชอบประตูนะครับท่านผู้ชม เอาแบบนี้นะใครจะซื้อ แล้วก็โอ้พื้นบ้านครับดูทำเนี้ยบเรียบมากครับ
ลามิเนตค่ะ
เป็นพื้นไม้ลามิเนต
คลิปล็อกค่ะ สัมผัสนิ่มเท้ามากค่ะ
เป็นบ้านในสวนบ้านพักตากอากาศหรือบังกะโลเนาะ
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นบ้านหลังที่สองที่แยกมาจากบ้านหลักก็ได้ ใหม่ๆสดๆเลยครับ หลังนี้เพิ่งลงนะครับ ก็ขนย้ายมาจากที่โรงงานก่อสร้าง เราก็เอามาให้กับลูกค้าที่นี่นะครับ หน้าต่างนี่เปิดเป็นยังไงครับ เปิดทั้งสองบานสลับใช่ไหมครับ ลองเปิดที่นึงรับลมก็ได้ครับคุณผู้ชม
ประมาณนี้ค่ะ
มีปลั๊กให้นะครับ พร้อม ก็ปลั๊กมีหลายจุดนะ นี่ครับ
เยอะเลยค่ะ สามจุดเลยค่ะ สี่จุดค่ะ
อันนี้ถ้าเหมาะกับห้องนอนก็เตียงนอนนี่
ห้าฟุตหกฟุตได้เลยค่ะ ไฟของเราก็จะเป็นแบบตัดอัตโนมัติค่ะ
อ๋อเป็น safety cut เลย ตรงนี้จะมีช่องว่างนี่อาจจะตั้ง
ใส่ตู้เย็นได้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นตู้เสื้อผ้าข้างบนแบบนี้
งานเนี้ยบนะ งานเนี้ยบเลยแล้วหลังคานี่เป็นจั่วเนาะ
ค่ะ
ดังนั้นมันก็จะสูงขึ้นไปทำให้ตัวบ้าน flow โอ้โหนี่เปิดหน้าต่างมานี่คือลมพัดมาเลยเนาะ ถ้าไม่เปิดแอร์ก็เปิดหน้าต่างเนี่ยถ้าสองบานเนี่ยก็จะรับลมได้เลย
ใช่ค่ะ
เย็นแล้วครับตอนนี้ ส่วนห้องน้ำนะครับคุณโจห้องน้ำอ่าก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกเนาะ ก็ว่า
ห้องน้ำห้องนี้ยังไม่นี่เท่าไหร่เลยอะ
อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ
เรา
ห้องน้ำก็พร้อมสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็มีเครื่อง ดูดอากาศด้วยเนาะตรงนี้ อ่าก็จะประมาณนี้หลังนี้คือเป็นหลังที่เพิ่งเอามา อ่าตั้งใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเก็บงานอีกนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคต่อไปเราไปดูหลังที่เสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ
ค่ะ
คุณโจบอกว่ามาหลังนี้หน่อยอ้าวมัน
มาโชว์ห้องน้ำหน่อยค่ะ
ไม่เหมือนกันเหรอ
โชว์ห้องน้ำหน่อยค่ะ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อจะโชว์ห้องน้ำไซส์เหมือน
นี่ของของเราจะเป็นแบบว่าเปิดเปิดขึ้นลงแบบนี้ได้เลยค่ะ
อ่าครับ
อย่างนี้ค่ะสบาย
อ๋อเป็น soft close
ใช่ค่ะ
อ่าก็
ระบบน้ำยังไม่ได้เดิน
ตัวสุขภัณฑ์ตรงนี้คุณโจเลือกให้ลูกค้าหรือว่าลูกค้าเขาขอเลือกเองครับ
เราเลือกให้ลูกค้าแล้วคุณถามคุณลูกค้าว่าชอบไหมคุณลูกค้าบอกว่าชอบค่ะ
อ๋อครับอันนี้คือทางอ่าคุณโจก็ทำให้เลยนะครับแต่ว่าถ้าจะอัปเกรดหรือจะดับอ่าคือต้องการต่างจากอันนี้ก็บอกได้แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบเลยใช่ไหม
ชอบค่ะ
อ่าโอ้โหนี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะตรงนี้แล้วก็พัดลมดูดอากาศให้พร้อม ห้องน้ำตรงนั้นมันก็จะไม่อับ
ค่ะ
โอ้นำเสนอประตูนิดนึงครับประตูสวยนะเนี่ย
ประตูสวยไหมคะ
ประตูสวยครับก็สั่งเป็นไม่ได้สำเร็จนะ
ได้แบบนี้เลย
ครับโอ้นี่เลือก ดีไซน์ดีครับก็ไฟก็ตัดอัตโนมัติเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็บ้านหลังนี้คือเดินระบบไฟให้เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
อ่าก็มาดูอีกหลังหนึ่งก็เป็นหลังที่เพิ่งลงเหมือนกันวันนี้มาลงสองหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือหลังอันนี้ที่เดี๋ยวต้องให้ช่างเข้ามาเก็บงานเพิ่มเติมนิดนึง ทำความสะอาดแล้วก็เก็บรายละเอียดนิดนึงแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวบ้านหลังนั้นกุญแจมาหรือยังครับไปดูกันต่อ เดี๋ยวให้คุณโจโอฝากนิดนึง
ถ้าใครสนใจสร้างบ้านก็ติดต่อเจ้าโอมาได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ
อ่า อ่า เจ้าของบ้านที่ที่สร้างบ้านให้รีวิวเองเลยนะครับโอ้โหบ้านนี้
โหค่ะเย็นมากแล้วก็หอมมากค่ะ
โอ้โหนี่คือคือเหมาะมากเลยนะผมรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะ ทำเป็นห้องพักนะครับโอ้โหบ้านน่าอยู่เลยคุณโจ
ข้างหน้าค่ะ มีหน้าต่างข้างหน้าค่ะ
อ่า
หน้าต่างข้างไม่มีนะคะ
แมทกับตัวบ้านที่คุณโจสร้างให้เลยนะก็จะเป็นโทนสีขาวเขาเรียกว่าสไตล์
มินิมอลค่ะ
มินิมอลนะครับเห็นไหมเอามาทำเป็นมีซิงค์ล้างหน้านะครับตรงนี้ให้นะครับ
ตัวนี้เล็กก็เลยได้อยู่ข้างนอก
อืมเป็นไซส์ขนาดเล็กแล้วแล้วราคาหลังนี้เท่าไหร่คุณโจ
ค่ะ ใช่ค่ะ ราคาหลังนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ค่ะ
โอ้แปดหมื่นห้าได้ห้องพักแบบสบายๆเลยนะ
ค่ะ
ติดแอร์อยู่เย็นเลยแล้วก็ห้องน้ำในตัวด้วย
ใช่ค่ะ
ราคาไม่ถึงแสนก็ตรงนี้นะครับที่นี่ครับที่คุณโจนี่นะครับ แล้วก็เตียงนอนวางได้ห้าฟุตเลยหรือจะหกฟุตก็ได้ก็เกือบเต็มพื้นที่นะครับ
ค่ะ ห้าฟุตกำลังน่ารักค่ะ
เอ่อห้าฟุตพอดีหรือสามฟุตครึ่งแต่ห้าฟุตก็พอดีพอดี อ่าแล้วก็มีหน้าต่างให้หนึ่งบานก็รับแสงตรงนี้ ก็ไฟมีให้หลายจุดเลยครับหัวนอนนะครับข้างๆห้องนะครับ แล้วก็ตรงนี้ มีตู้เย็นขนาดมินิด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วางได้ค่ะ
อ๋อสวยงามมากครับ อ่าแล้วก็พื้น
พื้นลามิเนตค่ะ
สัมผัสพื้นก็ดูสบายเท้านะครับดูแข็งแรงเรียบทำความสะอาดง่ายนะ อ่าห้องน้ำจะให้ดูห้องน้ำไหมครับ
ดูได้เลยค่ะ ห้องน้ำดีมาก
อ่าพอเปิดไฟเข้าไปก็เดี๋ยวเปิดให้นะครับ นี่ให้คุณเจ้าโอนะครับ
อันนี้จะเป็นกระหลัดนะคะ
ห้องน้ำ
ถ้าคุณลูกค้าอยากได้กระหลัดก็ให้ค่ะ
อ๋อ
อาบน้ำได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ อาบตรงนี้ได้เลย ปิดประตูแล้วก็อาบน้ำได้เลยค่ะ
อ่าก็เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยในตัวเลยนะครับ
ค่ะ มีพัดลมดูดอากาศด้วยค่ะ
อืมครับโอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศจริงๆของห้องที่ซื้อไว้แล้วพักอาศัยอยู่จริงครับก็หลังนี้กับอีกหลังหนึ่งซึ่งอีกหลังหนึ่งนี่คือจะไซส์ขนาดใหญ่กว่านี้เนาะ แต่เรากุญแจยังไม่มาก็เดี๋ยววันนี้คงจะดูห้องนี้ไปก่อนแล้วกัน ครับแต่ว่าถ้าเราไม่เปิดแอร์ก็เปิดหน้าต่างมันก็รับลมอยู่แล้วเนาะคุณเจ้าโอเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะแนะนำคือทำเป็นหน้าต่าง มากกว่าหนึ่งด้านมันจะก็รับลมได้
ใช่ค่ะ หน้าต่างคู่อีกค่ะ ได้สามด้านแบบนั้นนะคะ
ครับ อืมนี่ครับคือหลังนี้เลยครับ เรามารีวิวบ้านจริงที่ใช้จริงนะครับก็ทำเป็น ที่พักนะครับ ของที่นี่เลย
ค่ะใช่ค่ะ
Facebook ต้องคีย์อ่า search ชื่อเขาว่าอะไรครับ
เจ้าโอกาญจนาค่ะ
อ่าเจ้าโอกาญจนาก็เจอแล้วก็จะมีดีไซน์บ้านที่มากกว่านี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าให้ดูว่า มียังไงบ้าง
การส่งการอะไรของเราด้วยค่ะ การทำประมาณนั้นค่ะ
อืมครับแล้วหลังนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณโจ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ฮะ แสนกว่ากันนั่นเองครับ
ถูกมากค่ะ
อันนี้นึกว่าสองแสนขึ้นนะ
ไม่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ถูกที่สุดอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ตัวบ้านนี่คือสวยท่านผู้ชมขนาดนี้สวยขนาดนี้เดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูทุกมุมของตัวบ้านเลยนะข้างในบ้านภายนอกบ้านนะครับให้ดูเลยนะครับ อันนี้นะครับ ผนังครับ